สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะคะว่าผลฉลากกินแบ่งวันนี้จะออกตัวไหนนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นกันไปพร้อมกันเลย 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชุดไหนเจ้าไหนนะคะจะมาเด็ดเลยนะคะงวดนี้ใครจะให้แม่นที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วงวดหน้านะคะ เราต้องตามต่อใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจ๋าจะสรุปให้เลยนะคะ วันนี้นะคะวันนี้นะคะสรุปให้นะคะ ทันไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ออกมานามาทำงานด้วยนะคะ ก็เลยเอามาสรุปให้เลยดีกว่านะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะรีบนำไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ วันนี้นะคะ ลอตเตอรี่นะคะ จัดชุดเหมามานะคะ1ใบก็มีแฮงนะคะ ชุดใหญ่ก็โคตรจะรวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจัดชุดใหญ่นะคะ ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่มาเป็นเลขไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจ๋าจะสรุปให้ก่อนนะคะ ใครที่ ไม่ได้ไปดูแนวทางตัวเลขที่เขาให้มาในงวดนี้นะคะจ๋าก็จัดมาให้ในคลิปนี้เลยรวมนะคะ เป็นชุดรวม เลขเด็ดเลยดีกว่านะคะ คือ อย่างนี้นะคะ อ่ะชุด ที่เพื่อนๆนะคะ ให้ความสนใจมากนะคะ นั่นก็คือชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่แบบว่าติดตามมานะคะ ติดตามมา แม่น้ำหนึ่งอ่ะเขาให้มาหลายงวดนะคะ เข้ามาหลายงวดนะคะ แล้วคราวนี้นะคะงวดนี้ใครที่รอนะคะ และติดตามอยู่แม่น้ำหนึ่งจัดให้มาก็หลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ ชุดของแม่น้ำหนึ่งที่เขาจัดให้มาเนาะเขาฟันนะคะ ฟัน1นะคะ ชุดฟันนะคะ ฟัน1ชุด3ตัว781ชุดที่อัดเน้นๆ81นะคะ อันนี้ชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ อันนี้จ๋าจะสรุปให้เลยนะคะ ชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ จัดให้ไปลุ้นกัน ต่อมานะคะ เลขของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ชุดของหลวงปู่เดือนชัยนั้นนะคะ หลายท่านนะคะ อาจจะบอกว่ามันหลายชุดนะคะ แต่ว่าทยอยออกไปเยอะแล้ว แล้วอย่าลืมนะคะว่าเลขของหลวงปู่เดือนชัยอ่ะที่ให้ไปชุดก่อนๆนั้นอ่ะ เขาเข้าเขาทยอยออกนะคะ เลขของหลวงปู่เดือนชัยจะทยอยออกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะยังคงมีนะคะ นั่นก็คือ65 65เนี่ยอย่าลืมเลยนะคะ ยังไม่ออกนะคะ65เนาะ ต่อมานะคะ เลขชุด3ตัวเนาะเพื่อนๆไปตัดชุด2ตัวเอาเลยนะคะ นั่นก็คือ342นะคะ342เนาะชุดของหลวงปู่เดือนชัย ล่าสุดนะคะ ส่วนล่าสุดเต็มๆเลยนะคะ642นะคะ246เนาะ642นะคะ อันนี้ชุดของหลวงปู่เดือนชัย ซึ่งลอตเตอรี่นะคะ ราคาแพงที่สุดในงวดนี้นะคะ นั่นก็คือ 4224 กับ 9779 นะคะ 4224 กับ 9779 เนาะลอตเตอรี่ใบละ700 บาทนะคะอันนี้นะคะพิกัดนี้จะไม่สามารถบอกได้นะคะ เพื่อนๆจัดเลยนะคะชุดของหลวงปู่เดือนชัยที่หลายท่านติดตามมาและรอลุ้นมาตลอดนะคะ ส่วนนะคะปิงปองน้องเพชรกล้าปิงปองน้องเพชรกล้างวดนี้นะคะใครที่รออยู่ จะบอกว่าไงใครที่ได้เป็นแฟนคลับนะคะ ปิงปองเพชรกล้าให้โชคนะคะ วันนี้นะคะจัดให้มาแล้วนะคะทั้งหมด2ลูกเหมือนเดิมนะคะก็จะมีนะคะหลายท่านนะคะอาจจะเป็นเลขกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ23กับ63เนาะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ63เป็นเลข ตรงเท้าของหุ่นยนต์63ต้องขออภัยด้วยนะคะปิงปองนะคะ24กับ39เนาะ39เนาะก็อย่าลืมกลับหัว9กลับหัวนะคะนั่นก็คือ39ก็เป็น36นะคะ24ก็อย่าลืมนะคะ2กับ5ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมเลยนะคะ อันเนี้ยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับอยู่ก็เอาไปลุ้นโชคได้นะคะส่วนที่จ๋าเคยให้ไว้เนาะว่าจะมีเลข ที่เขาไปขอนะคะขอโชคกับ ตรงใครที่รู้จักว่าวังสะพุงอ่ะจะมีโค้งร้อยศพนะคะตรงนั้นนะคะจะ มีอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็ได้ทำการขอโชค งวดนี้นะคะเขาขอโชคมา แล้วได้มาทั้งหมดก็จะเป็นเลขชุด2ตัวแล้วก็3ตัวนะคะวันนี้เขาขอมาเขาได้มา478 478 2ตัว62ซึ่ง62อ่ะ มันเป็นเลขดังด้วยนะคะ62อ่ะ แต่จ๋าไม่มั่นใจว่าที่บ้านแถวบ้านเพื่อนๆน่ะจะอั้นไหมนะคะแต่ว่านะคะ62อ่ะ มันเป็นเลขที่จ๋าจะบอกว่าไงดีเลขสวยด้วยเลขสวยแล้วก็เป็นเลขที่เขาจัดให้มาว่า น่าจะมาให้โชคด้วยนะคะ ชุด62เนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะมันก็อาจจะไปชนกับหลายชุดนะคะแต่ว่าถ้าถามว่า62อ่ะจ๋าชอบไหมจ๋าก็ชอบนะแต่ว่าลอตเตอรี่มันหมดตอนที่จ๋าไปหาซื้อนะคะหากเพื่อนๆหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ต้องเก็บไว้ลุ้นโชคกันนะคะในงวดนี้ส่วนนะคะ อีกหลายๆชุดนะคะที่จ๋าไม่ได้เอ่ยแต่ว่าก็ยังคงนะคะยังคงที่ลุ้นนั่นก็คือของซีอุย วันที่ได้ฌาปนกิจซีอุยนะคะนั่นก็คือวันที่23แล้วทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถที่ใช้ ในการเคลื่อนย้าย โลงของซีอุยนะคะนั่นก็คือ6767นะคะมันก็เป็นเลขที่สวยนะคะก็อย่าลืม97ด้วยนะคะเพราะว่า6กับ7อ่ะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันไงกลับหัวกลับหางนะคะอย่าลืมเลยในงวดนี้ อันนี้นะคะจะเป็นชุดของซีอุยที่หลายๆท่าน จัดให้มาส่วนที่จะได้ขึ้นไปบนเขานะคะแล้วก็ไปดูแม่ตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนที่ท่าอีบูนน่ะหลวงพ่อเขาชี้นะคะที่จ๋าไปดูเองอ่ะในสายตาของจ๋าเนาะจ๋าเห็นเป็น078นะคะอีกในนึงอีกสายตานึงนั่นก็คือ076นะคะมันจะดูคล้ายๆกันนะคะก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขไหนแต่ถ้าดูอีกมุมนึงนะคะก็จะเห็นเป็น34นะคะในอีกตรงปลายต้นตะเคียนนะคะ34หรือว่า123นะคะอันนี้ก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นเป็นเลขไหนนะคะ แล้วนะคะ เลขที่จ๋าบอกว่างวดนี้จ๋าจัดเต็มนะคะเต็มแค่ไหนจ๋าไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นรอเอาไปลุ้นนะคะนั่นก็คือจะเป็นเลขชุดของ ที่แม่จ๋าฝันน่ะที่บอกว่าเซียนหวยตายไป4ปีอ่ะแล้วเขามาเข้าฝันแม่ นั่นก็คือฝันเข้าฝันยายนะคะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะก็คือ เขาให้มานะคะในฝันอ่ะ85ก็คือเซียนหวยน่ะเขาบอกลอตเตอรี่อ่ะจะออก85ใช่ไหมแล้วคราวนี้นะคะมีเพื่อนๆหลายท่านที่จ๋าอยู่ในวงการนี้มานะคะเขาให้มานะคะเขาฝันเนาะฝันเห็นคนตายมั่งฝันเห็นเขาให้หวยมั่งหรือว่าแม้แต่จะฝันไป เห็นฉลากกินแบ่งนะคะนั่นก็คือ85ทั้งหมดเลยจ๋าก็เลย เลขก็สวยชอบด้วยชอบ8นะคะแล้วเขาถามว่าแล้วเลขเก่าจะออกไหมเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า67อ่ะออกติดกันเป็นชุด2ตัวบนด้วยนะคะแล้วงวดนี้85นะคะเขาจัดชุดรวยมาเลย90ล้านจ๋าให้ดูนะคะเดี๋ยว อันนี้นะคะจัดชุดรวยนะคะ90ล้านนะคะ85อันนี้นะคะชุดรวยนะคะชุดลุ้นโชคนะคะ จัดชุดลุ้นโชคมาให้เหมือนกันนะคะ ฝันว่าล่างออก85นะคะไปหาซื้อมาสำหรับท่านนี้ก็ฝันเลขฝันมาเหมือนกันได้มาแค่นี้นะคะอันนี้จัดชุดลุ้นโชคชุดลุ้นโชคกับชุดรวยนะคะวันนี้ต้องรอลุ้นกันนะคะว่ารวยขนาดไหนเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า เราชอบเราจัดนะคะ ซึ่งนะคะงวดนี้นะคะบอกไว้เลยว่า เลขสวยเลข8สวยนะคะเลข8สวยใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะในงวดนี้ก็ต้องรอลุ้นดู ไม่มีใครนะคะที่จะไม่อยากรวยนะคะจ๋าเองจ๋าก็ยังอยากรวยเลยนะคะหากใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่เนาะวันนี้จ๋าก็สรุปให้มาเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดของหลวงปู่เดือนชัยแม่น้ำหนึ่งนะคะของกุมารเพชรกล้าให้โชคปิงปองเนาะปิงปองกุมารนะคะแล้วก็ชุด ขอหวยเนาะโค้งร้อยศพนะคะอันเนี้ย1ชุดผ่านไปต่อมานะคะจัดชุดรวยนะคะอยากจะรวยก็ใครอยากรวยก็ช่วยไม่ได้ ก็หาซื้อลอตเตอรี่ได้เอามาเป็นชุดรวยก็จัดได้เลยนะคะเพราะว่า ถามว่า85อั้นไหมไม่อั้น ล้าน%เลยนะคะไม่อั้นจัดได้เท่าไหร่จัดเลยนะคะจ๋าเองนะบอกเลย จ๋าจัดมานะคะเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะด้วยความชอบแล้วก็ด้วยความที่ว่า แม่จัดได้มาเต็มๆนะคะจ๋าก็เลย จัดเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆหลายท่านเนาะ confirm งวดนี้นะคะเป็น85เยอะมากนะคะยังไงนะคะงวดนี้เราต้องรอรุ้นกันว่า ชุดให้โชคจะให้โชคขนาดไหนนะคะต้องรอลุ้นเลยสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะแนวทางทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแค่ แนวทางในการเสี่ยงโชคแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเสี่ยงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ